เร่เข้ามาเร่เข้ามาเลยวันนี้บังดี้มีของดีๆมาแนะนำนี่สินค้าวันนี้ ยาสีฟันมิสวากี้ ใช้แล้วดีฟันขาวสะอาดอีกอย่างนึงก็มีนะนี่ บอสคอฟฟี่กาแฟสมุนไพรหอมอร่อย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับน้องๆพบกับบังดี้ในรายการเรื่องมีอยู่ว่าซีซั่น 2 วันนี้บังดี้มีนิทานแสนสนุกที่จะมาพร้อมกับความสุขของทุกคนในครอบครัวนะครับ น้องๆครับน้องๆเคยทำผิดพลาดบ้างไหมครับ แล้วพอเวลาทำผิดน้องๆทำอย่างไรกันครับไปฟังเรื่องราวของสองพี่น้องได้เลยครับเรื่องมีอยู่ว่าณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายสองคนเป็นพี่น้องกันพวกเขามีอาชีพขโมยของชาวบ้าน ทุกวันชายสองคนนี้จะชอบมาเดินในตลาดคอยหาช่องทางในการขโมยของจากทั้งคนซื้อและคนที่มาขายของ อยู่มาวันหนึ่งชายสองคนนี้ได้สบโอกาสในการขโมยของจากร้านค้าแห่งหนึ่งนั่นคือร้านปาท่องโก๋ซึ่งมีชายแก่เป็นเจ้าของร้าน เจ้าดูร้านนั่นสิชายแก่ที่ขายปาท่องโก๋นั่น ดูท่าแล้วน่าจะหลอกง่ายนะเจ้าว่าไหม จริงด้วย หากเราขโมยของร้านนี้ชายแก่นั่นคงจับเราไม่ทันหรอก งั้นเราเริ่มลงมือกันเถอะ เดี๋ยวเจ้าทำทีเป็นเข้าไปถามชายแก่นะ ข้าจะชิงโอกาสขโมยของจากร้านมันมาเลย ตกลงตามนั้นลงมือเลย ชายสองคนจอมขโมยของก็ได้เริ่มลงมือโดยให้น้องคนเล็กทำทีท่าเข้าไปถามชายแก่ที่ขายปาท่องโก๋อยู่ แล้วพอเห็นโอกาสพี่ชายคนโตก็เข้าไปขโมยของของชายแก่มาสิ่งที่เขาได้ขโมยมานั้นมันคือรองเท้าคู่ใหม่ที่ชายแก่ได้ซื้อไว้เป็นของขวัญให้กับหลานสาวของเขานั่นเองเมื่อพี่น้องคู่นี้ได้ขโมยของก็เปิดดูของข้างในกล่องทั้งคู่ต่างพบว่ามันเป็นรองเท้าของเด็กผู้หญิงเมื่อเป็นเช่นนั้นพวกเขาเลยเสียดาย นี่มันเป็นรองเท้าของเด็กผู้หญิงนี่นา ทำไมพี่ไม่ดูก่อนล่ะว่าของข้างในกล่องมันคืออะไร อย่างนี้เราจะไปใช้ได้ยังไงกัน ฉันไม่มีเวลามาดูของในกล่องหรอกว่ามันคืออะไร เมื่อเป็นเช่นนั้นพี่น้องคู่นี้เลยวางแผนอีกรอบหนึ่งและตัดสินใจที่จะกลับไปขโมยของที่ร้านชายแก่ที่ขายปาท่องโก๋เหมือนเดิมทั้งคู่เลยแยกย้ายเข้านอนแล้วนัดหมายในการขโมยของในวันรุ่งขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งคู่เตรียมพร้อมที่จะทำตามแผนที่เขาได้วางไว้ ในการไปขโมยของที่ร้านปาท่องโก๋ นายดูสิ วันนี้ทางสะดวกเลย นายพร้อมแล้วใช่ไหม ข้าพร้อมแล้วล่ะ วันนี้พี่ห้ามพลาดอีกนะ แน่นอน เชื่อมือฉันได้เลย รอบเนี้ยไม่พลาดแน่ เมื่อทั้งคู่พูดคุยกันเสร็จ น้องคนเล็กก็ใช้แผนเดิมเหมือนกับครั้งแรก นั่นคือแกล้งทำเป็นถามนู่นถามนี่คอยดึงความสนใจชายแก่เอาไว้ พอได้โอกาส พี่ชายคนโตจึงได้ขโมยของออกมา การขโมยครั้งนี้ พี่น้องคู่นี้ได้ขโมยผ้าห่อหนึ่งที่หุ้มของข้างในเอาไว้ พอตกค่ำทั้งสองจึงกลับมาที่บ้านแล้วเริ่มเปิดผ้าที่ห่อของข้างในเอาไว้ออกดู ปรากฏว่ามันคือกระโปรงของผู้หญิง ทั้งคู่ต่างตกใจและเริ่มมีความคิดเห็นที่ต่างกัน อะไรเนี่ย นี่มันกระโปรงของผู้หญิงนี่นา แล้วแบบนี้จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้อีกล่ะ ฉันบอกพี่แล้วไง ว่าดูให้ดีก่อนขโมยมา ว่าของที่เราเอามาเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหม ก็ฉันจะมีเวลาเหรอ ฉันก็ต้องรีบสิ ขืนมัวดูของข้างในคงโดนจับได้แน่ เอาแบบนี้ละกัน ฉันจะเอาของสองสิ่งที่เราขโมยชายแก่มาไปคืน เผื่อจะเป็นสิ่งของจำเป็นของชายแก่นั่นก็ได้ นายจะบ้าเหรอ ถ้าเอาไปคืน ชายแก่ก็ต้องรู้สิว่าเราขโมยมา ไม่หรอก ฉันจะเอาไปขาย จะได้เอาเงินมาใช้ เอาแบบนี้ละกัน เราแบ่งของคนละอย่าง พี่เอารองเท้าไป ฉันจะเก็บกระโปรงไปคืนให้ชายแก่เอง เมื่อเป็นเช่นนั้น ทั้งคู่ก็เลยตกลง คนพี่คิดจะเอาของที่ขโมยได้ไปขายเพื่อเอาเงินมาใช้ ส่วนคนน้องตั้งใจจะเอาของที่ขโมยไปคืนกับชายแก่ เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งคู่ต่างแยกย้ายกันไปตามความตั้งใจของตนเอง คนพี่ได้เอารองเท้าไปขาย ส่วนคนน้องได้เอากระโปรงไปคืน นี่ครับ กระโปรงที่ผมได้ขโมยไป ผมตั้งใจจะเอามาคืนครับ นี่นายขโมยไปอย่างนั้นหรือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้ายกโทษให้แก่เจ้าแล้วกัน แต่ถ้ามีครั้งหน้า ข้าไม่ปล่อยไว้แน่ เข้าใจไหม โอ้ ขอบคุณท่านจริงๆ ข้ารู้สึกเสียใจ และจะไม่ทำมันอีกแล้ว ด้านของพี่คนโตที่เอารองเท้าไปขายนั้น เมื่อไปถึงร้านก็เอารองเท้าไปเสนอขายที่ร้าน แต่ยังไม่ทันได้เงินก็ถูกจับได้ เพราะเจ้าของร้านโทรไปแจ้งตำรวจว่ามีคนมาขายของที่ขโมยมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากทำผิดไปจงเริ่มต้นใหม่ รู้สึกเสียใจ และสัญญาว่าจะไม่กลับไปทำอีก การตบัดตัวกลับเนื้อกลับตัวไม่มีวันหมดอายุ คิดใหม่ทำใหม่ด้วยหัวใจที่ดีงาม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับนิทานหัวขโมยสองพี่น้องหวังว่าน้องๆคงจะได้รับข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ไปมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้รายการเรื่องมีอยู่ว่าซีซั่น 2 คงต้องขอลาน้องๆไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ